สวัสดีครับผม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Lomball Reaction
Lomball Reaction
โอ้โหแต่งตัวไอ้เหี้ยให้มันให้เกียรติสถานที่หน่อยยืนนี่ ยืนแป๊บนึง อ้าวกางเกงไอ้เหี้ยแล้วไม่ใส่เสื้อ
ก็เสื้อที่มึงไงเหี้ยเอาเสื้อมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงแต่งตัวเหี้ยเลยกูนึกว่าพระเอกลิเกเลยสัตว์
ไอ้สัตว์
นั่ง
แม่งกูนักบอลทีมชาตินะเว้ยตอน
นับวันนะไอ้เหี้ยจะเป็นเต่า
เหี้ย
alligator แล้วนะมึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีแต่กระดองไอ้สัตว์ข้างในไม่มี
ให้กูทำอะไรไอ้เหี้ย
อ้าววันนี้เรามา reaction นะฮะไม่ได้มาตลกนะคุณผู้ชม
ครับ เออ
เราจะมาเถลิงถลองนะ เฉลิมฉลองโอ้ยบ้าเอ้ย
ฉลองคดีวิกฤต
นะฮะ
ฉลองคดีวิกฤต
ลุยป่าบุกเขาเผากระท่อมนะฮะ ลีดยูไนเต็ดกลับขึ้นมาบนเวทีพรีเมียร์ลีกนะฮะในรอบ10เท่าไหร่วะ
หลายปีอ่ะ
10 กว่าปี20 ปี
4 กว่าปีอ่ะเออ
วันนี้มาเถลิงฉลอง <laughs> อ้าวไปดูลีดฮะ ประตูที่เป็นอดีตนะฮะ
อะไรของมึงวะ
ประตูในอดีต มาฉลองกันมา โหลูกนี้ครับอันโทนีเยบัว
มาอีกแล้ว รายการเราเห็นบ่อยมากนะลูกแอนโทนีเยบัวเนี่ย
สรุปมันชื่อโทนี่เยบัวใช่ไหม หรืออันโทนี่เยบัววะ
แอนโทนีแหละถูกแล้ว เต็มข้อครับยิงด้วยขวา
กาหน้าวะ
อ่า
กานาเกไง
ยิงวิมเบิลดัน <laughs> กาหน้าเกแล้วถ้าแคเมรูนนะแคเมรูนตุ๊ดเลย
อ้าวบูลลี่เหรอ
ไอ้เหี้ย ถ้ากาหน้าเกไอ้เหี้ย
แต่ลูกเมื่อกี้เราเห็นบ่อยนะเราเห็นบ่อยอ่ะอันนี้มาแล้ว
ชื่อคน พี่เห็นบ่อยแล้วนี่
เฮ้ยโอ้โหคนนี้
เพียงแค่ลูกนี้
แฮร์รี่คีวิล
นี่คือนักเตะที่ผมชอบที่สุดคนหนึ่งในชีวิตเลยนะ ผมชอบมากแม่งเก่ง
เก่งคลาสสิก
แล้วดูผมนี่
นี่ ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลยไงวะ
แล้วหล่อชิบหายเลย
หล่อมากหล่อมากโคตรเจ๋ง ลิเวอร์พูลแล้วไปเล่นผมไม่ได้เคยเล่นเขาด้วย
ฮะ
อันนี้เคยเล่นที่ไม่ให้เจอกันทีมชาติไทยไงออสเตรเลียโอ้โหแม่งเร็วชิบหาย
แม่งเก่งจริงนะ
ครับผม
ลูกที่3แกรี่แมลิสเตอร์นี่ก็มาลิเวอร์พูลไอ้เหี้ยนี่ยิงลิเวอร์พูลด้วยนี่
สุดยอดแม็กอลิสเตอร์ เอ้าอยู่ลีดด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
อุ้ยเฮีย
โอ้ คือเป็นนักเตะที่เอาจริงนะตอนมาอยู่ลิเวอร์พูลอะ
อืม
หลายคนชอบ
ใช่
แต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะอะไรวะ
เพราะว่า
แม่งยิงจุดโทษอย่างเดียวแล้วก็แบบเล่นแบบคือมาตอนแก่แล้วอะ
แล้วคือก็คือเล่นแบบ
ผม
ด้วยสไตล์เขาอ่ะคือเขาไม่ใช่บอลแบบฉาบฉวยอ่ะบอลแบบเน้นจังหวะค่อยๆทำค่อยๆเล่นมันเลยจะดูเชื่องช้าไปหน่อยแต่ว่าแบบเนียนมากคลาสสิกดีครับผม
ผมไม่ค่อยชอบ ครับ เนียน
ไปอีกแล้วครับ
มาร์ควิดูก้า
มาวิดิก้านี่
คือคนนี้ยังไงแม่งก็ต้องมีนะ
แม่งแม่งยิงเก่งเก่งทุกจังหวะด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แบบตัวใหญ่อย่างเดียวหูยแม่ปัดด้วยซ้าย
แม่งเก่งชิบหาย ดูดิ แล้วแม่งเป็นออสเตรเลีย
ใช่ใช่ นี่ถ้าเป็นทีมชาติอังกฤษแต่มันติดทีมชาติอังกฤษแน่นอนนะถ้าคนอังกฤษอ่ะ
โอ้โห เก่งมากแล้วแม่งอยู่กับคีเวลอะตอนนั้นโอ้โห
ใช่เรียบร้อย
โหดจัด
โคตรเก่งดีมากดีมากเป็นนักผู้เล่นสูงใหญ่ที่แบบว่า ทำประตูได้ทุกรูปแบบอ่ะ
ครับทักษะดี
ไม่ใช่แค่หัวอย่างเดียว มีความคล่องตัวสูง
โอ้เดนนี่มิลส์ไอ้นี่ผมไม่ชอบเลย
เดนนี่มิว
แม่ง เล่นโหดอย่างเดียวเลยอะไอ้เหี้ย
เตะอย่างเดียวผมก็ไม่ค่อยจะมีอ้าวจะมีลูกนี้เป็นไงล่ะ
โอ้โห บูลลี่เหรอ
ไม่ใช่ ก็ไม่มีผมไงแต่ลูกนี้โหดมากดูดิ
อ๋อ แต่แม่งติดทีมชาติอังกฤษได้ไงวะ
ก็มันเล่นอย่างนี้แหละบอลอังกฤษไง
หนึ่งฟุตบอลโลกไปนะ
เออ
บอลอังกฤษมันเตะต้องเล่นอย่างนี้แฮร์รี่คิวอีกแล้ว
เออ
อ่า
แฮร์รี่คิว
แม่งหล่อจริงนะโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เชี่ย
ว่าแล้ว
จริงๆถ้า
พี่เป็นซุปก็ทำดี ว่าหล่อเลย
<laughs> ชมชิบหายเลยเหี้ยนี่
ไอ้เชี่ยหล่อจริงเอา กูยอมมายอม
ยอมอะไร
จูบปากกันนะ
โอ้ยเหี้ยไม่ให้มันเย็ดตูดอะไรสัตว์
อ่า <laughs> ได้เหรอ
บูลลี่กูไหม
อ่ารูปต่อไปรูปต่อไป
เออ
โอ้สวยๆกันเลยว่ะเฮ้ยอลันสมิธก็เมื่อก่อนโคตรหล่อเลยนี่ไอตัวนี้แบบ
เยนฮาร์ด
รองเท้าเขาสวยเลย
ยิงแมนยูด้วย
ไนกี้เมอร์คิวเรียล
Mercurial R9 เฮ้ยฟง
โอ้โหยิงแมนยูด้วย
อุ้ย เฮียเฮ้ยไม่สวยเลยว่ะลูกนี้
ฮะ
แต่ก่อนแม่งเก่งคือ
ไม่สวยเลย เฮ้ยไอ้นี่ป่ะที่เป็นเกย์อ่ะ
ไม่ใช่
ใครเป็นเกย์วะไม่ใช่มันเป็นจริงที่
บูลลี่วะ เลอโซ
เลอโซ
แกรมเลโซที่เป็นแบ็กซ้ายเชลซีเหรอ
เออ
อ๋อเหรอไม่ใช่ตัวนี้เอ็นฮาร์ดที่กูเคยเห็นมันจูบกับใครอยู่นะนักบอลอ่ะ
เออ
แต่งงานเขาแต่งงานแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงบ้า
ไม่มันชอบจูบแบบมันชอบจูบเขาอะไม่รู้ว่าอ๋อเหรอ
เฮียนะแต่งงานแล้ว
ไม่มีเออ
ไอ้เหี้ยกูมั่วว่ะ ไปโหแม่งยิงสวยมากแต่ละคนสมัยก่อนลีดแม่งโคตรเจ๋งอะไอ้นี่ก็เร็วชิบหาย
ลอร์ดวอลเลสโอ้โห ไอ้นี่เบอร์ 12เลยป่าวะ
ปึ้งไปตึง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 
ไม่ใช่เว้ยเบอร์8เว้ยกูมั่วอีกแล้วโอ้โห
ไปเรื่อยแต่มันเร็วตัวนี้จำได้
โอ้โห
แปด
งางจะส่งด้วยขวาล็อกเข้าซ้ายหรือเปล่า
แต่ก่อนว่ามันยิงเหมือนแบบไม่ค่อยมีทักษะนะเออ
ใช่ ก็ยิงลงส่งแต่จังหวะนี้ได้ประตูเยอะนะเพราะแบบว่าประตูก็ไม่ค่อยทันด้วยแล้วกองหลังก็ไม่คิดว่าจะยิงแบบเอียงตัวเหมือนจะส่งอะไรอะปั่นเลย
เออเออเออ ครับ
สุดยอด
ต่อไป ลูกนี้ชอบลูกนี้ชอบ
อีกแล้วนี่คิวอีกแล้วยิงเยอะว่ะ
แฮร์รี่คิวอีกแล้ว เจสันวิลค็อกเปิดจับได้เอ้ยนึกว่าแฮนด์
แฮนด์บอลเปล่าอุ
โอ้โห้
ย
ลูกนี้เหมือนสุดเลยมั้งเนี่ย
มันยิงเท้าอ่ะดิมันวางเท้าดีอ่ะแฮร์รี่คีเวลอ่ะ
ไม่
มันยิงดีอ่ะ
แล้ว คือร่างที่มาอยู่กับลิเวอร์พูลกูเนี่ย
อืม
ออดออดแอดแอดแล้วนะ
เออ
แต่ตอนนั้นกูดีใจมากนะที่แม่งมา
ที่ได้มาใช่
กูคิดว่า ลิ <coughs> เวอร์พูลมันมีปัญหาปีกซ้ายเว้ยไม่เคยมีปีกซ้ายตั้งแต่แม็กมันมานไป
เออ เออ
พอโอ้โหกูได้แล้ว
มาแล้ว
ไอ้เชี่ยเออเจ็บแล้วเจ็บอีก
เป็นไง <laughs> เหมือนเดิม <laughs> มีเหมือนไม่มีอันที่เยบัวอีกแล้วปากลูกนี้
เออ โทนี่เยบวยแล้วยิงลิเวอร์พู ลเหี้ย
ยิงลิเวอร์พูลด้วย สะใจตรงนี้แหละ ตร <clears throat> งนี้โคตรสวยกูบอกให้
มันยิงเหมือนลูกวิมเบิลดันเลยนะ
มันวางเท้าดีบอกแล้วยิงลูกแบบใบไม้ร่วงดี
เออ ครับ
ครับ
คาบผมอะไรล่ะ
ก็เป็นการเถลิงฉลองใช่ไหม
เฉลิมฉลอง
นะฮะของลีดส์ยูไนเต็ดที่จะกลับขึ้นมาพรีเมียร์ลีก
ครับ น่าดูถ้าพวกนี้ยังอยู่นี่จะดีมากนะ
ไอ้เหี้ยก็ตายห่าหมดไอ้สัตว์แก่หมดไม่แต่ว่าที่เขาจัดอันดับอันนี้น่าสนใจนะ
<laughs> อ่า ครับ
ทีมเต็ง
ครับ
บอลถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ย
บอล
ให้ ลีดเต็ง10นะครับไม่ได้เต็งตกชั้นนะฮะ
เต็ง10
มองว่าไม่ตกชั้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ ผลงานมันดีมากปะวะ
ผมก็งง
ที่นี่โค้ชมันเก่งด้วย
เขาอาจจะมี
โค้ชมันเก่งช่วยชื่ออะไรนะเออ
เบียลซ่าแล้วก็ รวย
อ่า
มีเงินเขาเลยมองว่าไม่ตก
แต่คือ มันจะเอาสลาตันนะใช่ป่ะ
ไม่มาแล้วซาลาตันต่อเอซีมิลานแล้วดูข่าวว่าเด็กควาย
ที่มันจะเอาสลาตัน อ๋อ ไม่ดู
คุณผู้ชม
<laughs> มึงบูลลี่กูเนี่ย
หมด เวลาแล้วนะฮะเจอใหม่คลิปหน้า Lomball Reaction นะฮะจะมีคลิปอะไรมาให้ดูต้องรอติดตามอย่าลืม
ครับผม จะมีอะไรมาเถลิงฉลองกันอีก
ถูกต้องกด Subscribe กันไปด้วยนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอก
ยังไงกัน
แฟนๆของ Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ Subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
Subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม